หนุ่มกรรชัยตอบแล้วความสัมพันธ์ทิมพิธาแอฟทักษอรทำเอาชาวเน็ตต่างพากันจับตามองความสัมพันธ์ของว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนางเอกสาวแอฟทักษอรซึ่งก่อนหน้านี้ทิมได้ไปออกรายการโหนกระแส พร้อมกับตอบความสัมพันธ์กับสาวแอฟแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นย้ำเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานไม่ถึงกับสนิทมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันเมื่อถามต่อว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันทิมยังตอบว่าก็คงไม่ถึงกับสนิทกันแต่เห็นกันมานานมีอะไรพูดคุยกันล่าสุดข่าวบันเทิงช่องแปดยังได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าได้ถามพ่อหนุ่มเองเลยว่าตกลงอะไรยังไงอยู่ๆไปเชียร์ทีมแอฟเหมือนนายใบเฟิร์นไม่ได้นะเขาไม่ได้คบกันไม่ใช่หรอพอบอกว่าใจเย็นๆเขาเป็นเพื่อนกันใจเย็นๆแค่หยอกๆเขาเป็นเพื่อนกันหยอกเขาเล่นถามถึงเรื่องนนกุลพ่อบอกว่าเรื่องนนกุลพ่อไม่รู้จริงๆหนุ่มกรรชัยตอบชัดเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ